JK โน สวัสดีค่ะ ท่านใดกำลังมองหาบ้านที่มีต้นไม้และบรรยากาศร่มรื่นนะคะ ต้องแปลงนี้เลยค่ะ สองไร่สองงาน สิบเจ็ด ตารางวานะคะ ได้ทั้งบ้านได้ทั้งสวนค่ะ อยู่ในหมู่บ้านน้ำพุ ตำบลป่าสัก อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะคะ ราคา สามล้านห้าแสนบาท ฟรีค่าโอนค่ะ สองไร่สองงาน สิบเจ็ด ตารางวา บรรยากาศร่มรื่นด้วยต้นไม้น้อยใหญ่นะคะพร้อมมีบ้านหนึ่งหลังค่ะ ต่อเติมอาคารที่พักสองหลัง รวมเป็นสี่ห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ มีต้นลำไยพร้อมให้ผลผลิตและสร้างรายได้แล้ว ในส่วนพื้นที่ หกร้อย ตารางวาค่ะ ในสวนนะคะ โฉนดครุฑแดงไม่ติดจำนองค่ะ พร้อมโอนได้ในทันที อยู่ใกล้อบจ.ลำพูน สามจุดสี่ กิโลเมตร อยู่ใกล้ตลาดลำพูนจตุจักร หกจุดเก้า กิโลเมตรใกล้แจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ เจ็ดจุดสาม กิโลเมตรค่ะ สนใจแปลงนี้นะคะ ต้องการนัดชมพื้นที่หรือว่าต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ท่านสามารถคุยกับผู้ขายกันได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แอดไลน์ตามเบอร์โทรเพื่อคุยข้อมูลเพิ่มเติมได้โดยตรงเลยด้วยนะคะ ในวันนี้ JK โนต้องลาไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปที่ดินแปลงสวยราคาประหยัดคลิปใหม่ๆทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ